สิได้ไปฉีดวัคซีน
เดี๋ยวว่ามากว่าเป็นหยัง
ฉีดวัคซีนหยัง
วัคซีนอันอันไข้หวัดใหญ่ไหม
ไข้หวัดใหญ่บ่เขาบ่เอาซีเรียกนี่บ่มาฉีดให้เฮา
จ้ะ
<laughs>
อันว่าเจ้าว่ามามีคนมาฝากผมมาฝากกัน
เดี๋ยวไอ้ อิหยังของเรียวต้าอิหยังนี่นะ ซีหลอกที่เรียกนี่ตัวมาฉีดให้เฮากันวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนไข้หวัดใหญ่
เฝ้าไป
อืม
ไปแล้วก็สิได้มาได้คิวหนึ่งคิวสองคิวสามนี่
โลกาครับผมน้ำหน้าน้ำหน้าปีนี้ น้ำเยอะ ว่านเขาก็บ่ได้
ผมไปเจ้าบ้าน
ดำครับผมดำเอา
พี่นั่ง
ฮะ
ผมไปเจ้าบ้านเรียกหัวมวนได้เป็นสามมาดิ
สิมาอยู่สิยาแล้วก็เฝ้ามา
จ้างโลกาครับผม จากพี่น้องเพิ่นมาลก มัดหนึ่งหาบาทเพิ่นเด้อ บ่ธรรมดานะ
เจ้าสุกิจา
บวมละคุณ
หาคนงาน
โอ้เจ้าให้เขาสิ
คนงานมันหายากครับผมพี่น้องในซ้ำนี่ก็ว่าสุดยอดเลยเด้อครับผมเนี่ย
ของได้เขา
โลกาครับผม
เก่งครับผมว่า รู้แค่ไปเขาฉีดยา
มัดละห้าบาทห้าบาท
ป้องกันไข้หวัดใหญ่ไหม
อืม แล้วมีส่ง
จ้ามัดห้าบาท
ไม่ห่วงเอาเนาะ
ขนาดบอกว่าจะบอกว่า ลิ้นชื่อทั่วไปเนาะ
วิถีชีวิต เกษตรกรชาวไร่ชาวนาครับผม อยู่จังซี่ล่ะครับผม ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติครับผม มีไร่มีนาสำบายบ่ต้องไปเดือดร้อน บ่ต้องไปวิ่งเต้นบ่ต้องไปอันนั้นนะครับผม เฮ็ดเขาไว้พอได้กินพอบ่ได้ซื้อครับผม อ้อยก็เป็นรายปี นี่แหละครับผมใส่ปุ๋ยอ้อยเรียบร้อยลำหน้าแล้วหาเฮ็ดงานครับผมบัดนี้ เฮ็ดงานเดือนหนึ่งสองเดือน เดือนสองเดือน ก็มาเกี่ยวเขา เขาว่าตัดอ้อยครับผมเอาเงินอยู่สินะครับหมุนเวียน หมุนเวียนกันไป ปีนี้น้ำหลายเด้อครับผมพี่น้อง น้ำหลายแห้งจนได้สูบออกครับ จนได้สูบออก สูบกระไถ สูบไถครับผมให้เครื่องไถไปเรียบร้อยแล้ว ไถไว้ ลำครับผม ไถไว้ บืนกับจ้างคนในสิบกว่าคนครับคนงาน ใส่รถไถ <laughs> รถไถสูบออกครับ